สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel วิศวกรน้อยนะผมก็กะจะมาพูดคุยกันเรื่องตัวแปรต่างๆ เพราะว่าตัวแปรเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เวลาเราเรียกใช้เนี่ยเราจะได้ใช้ง่ายว่าเฮ้ยใน PLC ตัวนี้เนี่ยมันมีตัวแปรเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะผม อย่าง digital input เนี่ยก็เป็น เปอร์เซ็นต์ I อะไรพวกเนี้ยเออ เปอร์เซ็นต์ R คืออะไรนะผม เปอร์เซ็นต์ Q คืออะไร เปอร์เซ็นต์ M คืออะไรนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ที่ผมเจออยู่ใน PLC ตัวนี้นะ ก็จะมีที่ใช้ใช้อยู่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ตัวนะ โอเค ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ เปอร์เซ็นต์ I เปอร์เซ็นต์ I เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรของการ์ด digital input นั่นเองนะครับผม เป็นพวกสวิตช์หรือว่าเป็นแบบ limit อะไรแบบนี้เข้ามาก็จะมาใช้เป็นตัวแปรของ เปอร์เซ็นต์ I นะครับผมก็เข้าที่ขา PLC เนาะ PLC มันก็จะมีเป็นแบบ terminal อ่ะ อย่างการ์ด digital input เนี่ยก็จะมี สามสิบหก Channel อ่าก็คือรับได้ สามสิบหก ตัวนะครับผมสำหรับพวกสวิตช์ปุ่มกดหรือ limit อะไรต่างๆเนี่ยเออก็เข้ามาปุ๊บ อย่างเช่นเรากดสวิตช์เสร็จปุ๊บ เข้าขาที่ หนึ่ง ของ PLC อ่า Digital Input กดเสร็จปุ๊บ เข้าขาที่ หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ I หนึ่งเนี่ยใน PLC เราเนี่ยมันก็จะติดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้อ่าตัวที่สองอ่าเป็น Digital Output ก็คือ เปอร์เซ็นต์ Q นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็คือพอที่ผมบอกอะพอเราเขียนเงื่อนไขเป็นจริงเสร็จปุ๊บอ่าสัญลักษณ์คอยเนี่ยมันจะติดอ่าก็เป็นเปอร์เซ็นต์ Q สมมุติเราให้เป็น คิว หนึ่ง อืมเปอร์เซ็นต์ คิว หนึ่ง เนี่ยติดก็จะมีไฟออกที่ขา คิว หนึ่ง ก็คือ Digital Output ใน PLC เนี่ยก็จะมีไฟ ยี่สิบสี่ ออก เราก็จะเอาไป trig relay อ่านี่คือเปอร์เซ็นต์ Q นะครับผม และตัวที่สามนะครับผมก็คือเปอร์เซ็นต์ R เปอร์เซ็นต์ R เนี่ยก็คือจะใช้เอาไว้เก็บสำหรับเก็บข้อมูลนะครับผมอ่าอย่างเช่นเซนเซอร์ที่อ่านมานะครับผมเป็นอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา เราก็เอามาเก็บที่ในตัวเนี้ยเปอร์เซ็นต์ R นะเป็นตัว register นะครับผมก็เก็บตัวเลขต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับผมหรือว่าจะเป็นค่าจำนวนจริงที่มีทศนิยม หรืออะไรพวกนี้มันก็จะเก็บที่เปอร์เซ็นต์ R ทั้งหมดเลยนะผมพวกที่เป็นจำง่ายๆว่าเป็นแบบพวกตัวเลขนะครับผมก็จะเก็บไว้ที่เปอร์เซ็นต์ R นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นตัวของ Analog นะครับผม Analog Input ก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวแปรของการ์ด Analog Input นั่นแหละเวลาเซนเซอร์เข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องอย่างเช่นเข้าขาหนึ่งเนาะ Analog Analog Input เนี่ยส่วนมากจะมี สี่ Channel หรือไม่ก็ แปด Channel อ่า เข้าขา หนึ่ง เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นอ่าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ หนึ่ง นั่นเอง ก็จะเป็นของตัวเซนเซอร์ตัวที่หนึ่ง ถ้าเกิด มีเซนเซอร์อีกตัวหนึ่งก็เข้าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ สองเงี้ยก็จะเป็นเซนเซอร์ตัวที่สองนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นคือ ไอตัวรองสุดท้ายดิเปอร์เซ็นต์ AQ นะครับผมก็เป็น analog output นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆกันกับตัว input นั่นแหละ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของ ก็เป็นตัวแปรของการ์ด analog output นะครับผมก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ AQ นั่นเอง ก็เวลาที่เราเขียนคำสั่งเนี่ยเพื่อที่จะให้ control valve เปิดอ่าเราก็จะใส่เลขเนี่ยเข้าไปที่เปอร์เซ็นต์ คิว หนึ่งแล้วกันอ่าเราก็ต่อสายที่ PLC เนี่ยที่การ์ดมันอ่ะเปอร์เซ็นต์ คิว หนึ่ง มีขาอะไรบ้างอ่าเราก็ต่อเสร็จปุ๊บก็เข้าไปที่ control valve มันก็จะสื่อสาร control valve ได้ละว่าให้เปิดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือเปอร์เซ็นต์ M เปอร์เซ็นต์ M เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนกับ คอยต่างๆใน PLC ของเราเป็นเหมือนกับคอยสมมุตินะครับผมเป็นเหมือน magnetic หรือ relay สมมุตินะครับ อย่างเช่นเราเขียนคำสั่งว่ากดสวิตช์ปุ๊บให้ เอ็ม หนึ่ง ติดอ่าเราก็จะเอา contact เนี่ยหน้าปกติเปิดหรือปกติปิดเนี่ยของเปอร์เซ็นต์ M ตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการเขียนคำสั่งต่อๆไปนั่นเอง เอาไว้สำหรับผูกเงื่อนไขอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับตัวแปรเนี่ยของ PLC ที่ผมเจออยู่เนี่ย ge fanuc ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับผมหวังว่าจะไม่นานเกินไปนะ <laughs> ถ้าเกิดใครงงอะไรยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับผมบ๊ายบาย